ยแล้วก็อะไรเล่นว่าวเขาเล่นว่าวอยู่ตรงไหนลูก
ว่าอยู่ตรงไหน
ไหนนะเล่นว่าวอยู่ตรงไหนอ่ะ แม่ไม่เห็นเลยเขาเล่นว่าวอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้องมีนติดทับหรือเปล่า
ไหนน้องมินติดทับเขาเล่นว่าวหรือเปล่า แล้วก็อะไรให้อาหารเป็ด ให้อาหารเป็ดอยู่ตรงไหนนี่ไง ให้อาหารเป็ด นี่ไงแล้วก็ไถสกูตเตอร์เล่นในสนามหญ้า นี่เล่นสกูตเตอร์ แล้วก็เล่นโรลเลอร์สกอตโรลเลอร์สกอตโรลเลอร์สเก็ต โอ้อันนี้เอาอันไหนไหนอันนี้ก็เล่นอีกใช่ไหม โรลเลอร์สเก็ตรอบๆโอ้มีกี่อันเนี่ยเขานี่อันนี้เขาก็เล่นโรลเลอร์สเก็ตรอบๆแปลงดอกไม้
ว่าวอยู่ไหน
เขาเล่นว่าวอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวแม่หาก่อนน้องมีนติดทับหรือเปล่าว่าวอยู่ตรงไหนนะ
บ้านอยู่ตรงไหน ว่าวอยู่ตรงไหน
แม่หาอยู่ลูกแม่พยายามอยู่ น้องมีนติดทับแน่ๆเลย ว่าวมันก็ต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม
หรือไม่มันก็เป็นสติกเกอร์ที่
นี่ โอ้ นี่ไงเขาเล่นว่าวอยู่ตรงนี้
โอ มาหาเจอแล้วลูก
้ เยอะ นี่ไง น้องมีนเล่นว่าวไหม เล่นว่าวไหมว่าวเล่นยังไงอะ ว่าวเล่นยังไงคะ
นี่ว่าอยู่ตรงนี้
ว่าวอยู่ตรงนี้ มีแปลงดอกไม้นี่ไงแปลงดอกไม้
น้องมี
น้องมีนไปกับใครคะ
ไปกับแม่
แม่ไปไหนกันคะ
อ๋อรถน้องมีนสวยจังเลยลูกพ่อนั่งด้วยได้ไหม
เปิดประทุนจ้าชั่วโมงเร่งด่วน บน
ทำไม
อะไรนะลูก
รถชนไหมนี่คนเนี้ยเขามาติดอยู่กลางถนนรถชนไหมนี่
นี่ไง
ไหนคะ
ตัดหญ้า
ไม่เขาโกยดิน เขาโกยดินซ่อมถนน
เดี๋ยวจะ ฮะ
อันนี้เขาเจาะถนน
เจ๊จุด
ใช่ พี่ตื้อโทรอะไรมือถือใคร
พี่จุดถนน
ใช่พี่เจาะถนนน้องมินทำอะไรคะนี่
น้องมี
น้องมินกับใครคะ
แม่
ไปไหนกัน
ไหนไหนน้องมีนกับแม่
รถอะไร
แล้วพ่ออยู่ไหนลูก ฮะ
อันนี้รถอะไรลูก อันนี้ก็รถแท็กซี่หรือเปล่า
รถเก๋ง
รถเก๋ง
ម៉ាក់និយាយពីតោះលើលើ
<laughs>
<laughs> នេះពីតោះព្រោះណានៅម៉ាក់យក
ก็ใส่เองนะยาย
អឺ
ติดรถได้
ធ្វើ អញ ធ្វើ យកទៅលើក្លាក់ត
ติดอ๋อ
รถติดทับกัน
ណៃដល់ ឡើង
ติดทับกัน
នេះ ចាប់ ណា
ติดทับกัน
น้องมีนติดทับกัน
បាននិយាយពី ចាប់
ติด
อ๋อ
ធ្វើ សួន អីទៅនៅ
ทับกันติด กัน
หยุดนะนี่ตำรวจนี่ตำรวจวันนี้ตำรวจทำงานยุ่งตลอดทั้งวันทั้งขับรถยนต์ รถตู้หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ไล่ล่าผู้ร้ายอันนี้อะไรอันนี้ที่ไหน อันนี้ที่ไหนก่อน จัตุรัสกลางเมือง โอ้น้องมินชอบที่นี่ที่สุดเลยที่นี่ที่ไหนคะสวนอะไรคะ
มันจัด
สวนสัตว์มีอะไรบ้างคะสวนสัตว์อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรลูก
ลูกปิงปิง
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ปิงปิง
เอามั่นใจหน่อยดังๆหน่อย
พิงปิง
เพนกวินมีอะไรอีกอันนี้อะไรคะ
ช้าง
นี่ดูดีๆ
มีพินด้า
เออมีแพนด้าร้านนี้อะไรคะ
มียา
ยีราฟร้านนี้อะไรคะ
ดีใจแถว่
นี อะไรคะ
แช่งหุ่น
ช้างเพลงช้างร้องยังไงคะ
ยุถุด
และอันนี้อะไรลูกลูกเพนกวินเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ตัวแม่ตัวแม่อาเช
เนาะ
Meerkat
meerkat เนี่ยเหรอ
โลก meerkat
meerkat แม่ไม่เห็นรู้จักเลย
นี่ นี่
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมลูก
ไหน meerkat เป็นยังไงลูก
meerkat เหมือนกันปะ
อ๋อ meerkat meerkat
อื ม
อ๋อ meerkat
ฟลามิงโก้มีไหมลูกฟลามิงโก้มีไหมโอ้ยสู้หาเจออีกเนาะ
ที่ฉุนสัตว์
เนาะที่สวนสัตว์
ไอ้นี่จะสูอะไรจะสูอะไร
จะซื้ออะไร watermelon หรือเปล่า
พี่จะสูอะไร
พี่จะซื้ออะไร watermelon ใช่
พี่ชายสูอะไร
พี่จะซื้ออะไรพี่เขาก็ซื้อเนี่ยอะไรนะเขาซื้อสตรอเบอรี่หรือเปล่าอ๋อเขาซื้อแอปเปิลพี่เขาซื้อแอปเปิลแล้วก็มีเชอร์รี่แล้วก็มีองุ่น
ชูที่อยู่ไหน
นี่ไงคะอันนี้เชอร์รี่อันนี้สตรอเบอรี่
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอะลูกอะไรอะมันคืออะไรอะพ่อ
ไหน
เนี่ยลูกอะไรอะ
ไม่รู้สิลูก
อันนี้หรือเปล่าอันนี้เหรอ
ไหน
เมลอนเหรอ
นี่
ไม่ใช่
อันนี้อะไร
มันมีเปลือกด้วยลูกว่ามันมีเม็ดด้วยลูกไม่รู้อะไร
นี่
เออ
อันนี้อะไร
แม่ให้หมอมัน
เหมือนอะโวคาโดแต่ไม่ใช่
อืม เมลอนแล้วกัน
อันนี้ เรื่อง
เออเมลอน
ไม่ใช่ลูก
ก็มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรไง
ไม่รู้ลูกเดี๋ยวพ่อไปหาข้อมูลมาก่อนว่ามันคืออะไรไหนพ่อมองไม่เห็นชัดมองไม่ชัดลูก
เออ จำไปแล้ว นี่อ่ะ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 
อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
อันนี้อะไร
สตรอเบอรี่เหมือนกัน
จบแล้ว
ทูดี้
เชอรี่อันนี้เชอรี่